รองเท้ากู Nike Travis Scott X PlayStation อ่ะ มึงไปไกลๆตีนกู The fuck มีเจ็ดว่ะ The fuck มีเจ็ด The Lowland The Lowland The Lowland มึงก็ดูกูดิไอ้สัตว์มึงก็ do it yeah มึงก็ do it รองเท้ากู Travis Scott X PlayStation เจอกูป้างตายหน้าอายกูมีปากกาอย่างปืนเมียมึงบอกอยากคืนเดี๋ยวมึงเจอปืนไหนไหนมึงก็ทำทรงโหดเดี๋ยวมึงเจอกูคืนผ่านไปเดี๋ยวก็ลืมความแค้นกูเปลี่ยนเป็นปืนยิงตุ้มตามจะไม่ลืมแรปกูเป็นเงินผ่านคืนใจเย็นๆเริ่มใหม่เดี๋ยวก็ลืมตายไม่มีทางฟื้นอย่ารีบมืนมึงแค่วันซืนควรได้ฟื้นเพิ่มกระสุนไม่กลัวมึงเลยว่ะขายยาสว่างไม่มีชนะเอาอะไรมาสู้มึงดูกูจำชื่อกูไว้นอนออนไลน์อ่ะมึงผิดคีโลไร้ราคาตอดโลกดีสิทธิ์ไม่มีครูมีมึงต้องไม่มีกูข้าประเวณีผิดมึงก็รู้ดีไอ้หาทำตัวเหมือนทุกอย่างฟรีรองเท้าน้ำตาแม่กูเก็บไว้อย่างดีไม่มีไรฟรีไม่ใช่ใช้ปากและเพื่อหีออนไลน์ปีนี้กูต้องเกิด for life และกูเป็นสไปเดอร์ I am rapper ช่างหัวพ่อมึงไม่ใช่หัวพ่อกูไอ้เหี้ยกูต้องการที่จะรวยกูเสียมาเยอะละไอ้ควยกูต้องการที่จะรวยกูเสียมาเยอะละไอ้ควยมึงเข้ามาเดถ้ามึงอยากมีมวยรุ่นลายวัดลายพ่อมึงอ่ะผลประโยชน์ก็ควยว่ะสาวะขยะอ่ะกูมาและหาเงินเงินมันแบนเกินอ่ะใครจะรอกูถ้าไปคืนนี้อ่ะไม่ใช่ของแท้ว่ะมีอะไรที่เป็นตังบ้างวะไม่ใช่ครอบครัวกูเลยว่ะไม่ใช่ the best อ่ะกาจอกข้างทางทำฉลาดโง่กว่าวันวันมึงขายของได้เงินน้อยแค่เงินร้อยไม่ใช่เงินล้านอย่าจัดจ้านเก็บของมึงกลับบ้านพ่อมึงตายพ่อมึงตามอย่ามาแอคแบบพยายามมันเริ่มมาจากกูไม่ได้มาจากใครสันดานเป็นของตัวมึงเองมึงแม่ก็ดำลงไปไม่สนใจว่ามึงเป็นคนสันดานแบบได้คนแบบมึงสันดานมันแฝงอยู่ทุกอาชีพไงสันดานของมึงเป็นอย่างนั้นมึงแม่ก็ทำต่อไปกูโคตรเกลียดเลยไอ้พวกตีสองหน้าแล้วแม่งมาหลอกเอาใจแล้วแม่งมาหลอกเอาตังตามใจเนี่ยเหี้ย Yeah Yo.